สวัสดีครับ พบกับบูมออโต้อีกแล้วนะฮะ วันนี้จะมา เล่าถึงปัญหาน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ จะส่งผลอะไร บ้างนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งเนี่ย แน่นอนครับมันจะทำให้รถเราร้อนนะครับรถร้อนมาก ร้อนเร็ว แล้วก็ ไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับ ข้อแรกคือลูกปืน ข้อเหวี่ยงนะครับ ลูกปืน ก้านสูบนะครับ ตรงข้อเหวี่ยงนะฮะมีสิทธิ์จะแตกได้นะครับ ลูกปืนก้านมีสิทธิ์แตกนะครับ แล้วก็ดัง นะครับ สองคือ ทำให้เสื้อเป็นรอยนะครับ เสื้อสูบเป็นรอย ทำให้ลูกติดนะครับ เวลา ถ้าเราขับไปเนี่ย ถึงลูกจะไม่ติดนะครับ แต่พอเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเนี่ยอาจจะมีควัน ไหลนิดๆนะครับ นี่คือ2ปัญหาแรกนะครับ ที่อันตรายมากนะครับ ต่อเครื่องยนต์นะครับ ที่น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ3ก็คือ น้ำมันมันไม่ ขึ้นชุดหัวใช่ไหมครับ มันก็จะส่งผลให้ แคมสึกนะครับ แคมสึกเป็นยังไง แคมไม่ได้บวชแล้วสึกนะครับ แน่เล่นมุกอีกต่างหาก นี่ครับ มันจะเป็นตามุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ดีที่ว่าเวฟ110เนี่ยมันจะเป็นลูกปืนกับเวฟ125นะครับ ถ้าเป็นพวกเวฟ100หรือโซนิกเนี่ยมันจะกินแคมไปเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ หลายคนคงเคยเจอนะครับ ใครที่ขับโซนิกนะครับก็ไอตัวกระเดื่องเนี่ยมันจะเปลืองมากนะครับ ก็ ผมจะบอกไปเลยนะครับ เหตุผลที่ใครที่ขับโซนิกอยู่นะครับ เหตุผลที่มันกินกระเดื่องนะครับ นี่ครับ คุณไปดูฝาปิดน้ำมันตรงลูกปืนเล็กครับ ว่ามันมีหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีนะครับ มันจะทำให้กระเดื่องสึกเร็วกับแคมสึกเร็วนะฮะ เป็นเหตุให้น้ำมันเครื่องมันไม่มาเลี้ยง แคมตรง หน้าสัมผัสกับกระเดื่องนะครับ อันนี้ของโซนิกนะครับ ให้ไปดูนี่ครับ ถ้ามันสึกเร็วนะ ถึงน้ำมันเครื่องจะไม่แห้งแต่ก็ให้ไปดูนะครับ เพราะว่าใครที่หาปัญหาใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ที่ ว่า ถึงน้ำมันเครื่องมีแต่ขับไปทำลูกมาทำชักมารถร้อน ชอบกินกระเดื่องวาล์วนะครับ แล้วก็แคมสึกบ่อยกระเดื่องสึกบ่อยใครที่ขับโซนิกอยู่ไปดูตรงนี้นะครับ ว่ามีฝาปิดแบบนี้หรือเปล่า มันต้องมีฝาปิดแบบนี้นะครับ แต่ตัวใหญ่ไม่ต้องมีก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น ให้น้ำมันไหลออกมาได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันต้องปิดน้ำมันไว้นะครับ เพื่อว่าน้ำมันมันฉีดให้น้ำมันมันฉีดเข้ารูนี้นะครับ ถ้าเราไม่ปิดตรงนี้ไว้นะครับ น้ำมันมันจะไม่ฉีดเข้ารูนี้ แรงโดยตรงนะครับ มันก็จะ มา ข้างลูกปืนนะครับ ออกมาหน้าลูกปืนนี้ด้วยนะครับทำให้มันไม่สามารถไหลออกตรงรูที่อยู่กับ ตรงแคมได้นะครับ ก็ นี่คือปัญหาหลักๆนะครับ ที่น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ ปัญหาน้ำมันเครื่องแห้งหลักๆนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาคือมันจะทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องแรงดันตกนะ เพราะว่ามันจะทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องเราเป็นเส้นนะครับ ตรงลูกปั๊มเราเป็นเส้นนะครับ เอาบล็อกเคาะออก บล็อกเบอร์ 14ก็ได้ 17ก็ได้ นู่น อยู่ข้างเทิงละ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ